สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับท่านในช่วงมันส์ป่วนมอสิครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดานั่นเองนะครับกับทีมเกมที่มีชื่อว่าตัวเลขมหัศจรรย์คุณผู้ชมครับเคยฝันไหมครับผมนี่ฝันประจำเลยนะครับฝันแล้วก็มาตีตีตีก็ตีไม่ถูกสักทีบอกได้เลยนะครับว่าเมืองไทยกับเลขเนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกันมาช้านานเลยนะครับโดยเฉพาะวันที่1กับวันที่16เนี่ยโอ้โหคนนี่สั่นละลิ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 ลุ้นนะครับลุ้นเรื่องเลขนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าน้องๆเนี่ยจะทำนายความฝันที่ผมฝันได้หรือเปล่าจะไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับน้องๆทั้ง3คนชื่ออะไรครับผม
ชื่อแนนค่ะ แทนค่ะ ชื่อโมค่ะ
ที่จะเล่าเกริ่นให้ฟังนิดนึงว่าคนไทยเนี่ยเรื่องตัวเลขเกี่ยวข้องกันมาตั้งนานโดยเฉพาะวันที่1กับวันที่16เรานึกถึงอะไร
นึกถึงวันไหว้ครูค่ะ หวย
แล้วคิดว่าคนเนี่ยชอบไปขอหวยที่ไหน
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าต้นไม้ด้วยไหม
ใช่ค่ะเจ้าแม่ตะเคียน
ถ้าต้นไม้เขาจะทำยังไง
ขูดถูถูทาแป้ง
คือจะให้เห็นรอย
ตัวเลข
พูดเลยว่าวันนี้มีเกมอะไรให้เล่นเคยฝันแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเลขอะไรอย่างนี้ไหมแล้วเคยตีความฝันตัวเองไหมวันนี้เกมของเราเกี่ยวกับตรงนี้แหละเราจะให้น้องๆช่วยตีเป็นเลขให้หน่อยไม่จำเป็นโหราก็สามารถตีเลขได้ไม่ยากเดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้น้องๆก็ได้พร้อมกันแล้วแหละครับเรามาอธิบายกติกากันนิดนึงนะครับกติกาก็คือว่าพี่ฝันแต่ว่าอยากตีเป็นเลขอะแต่ตีไม่ออกก็เลยมาหาคนช่วยมีทั้งหมด5ข้อที่พี่ฝันเนี่ยนะครับจะให้น้องๆตีเป็นเลข3ข้อแรกตีเป็น4ตัวอีก2ข้อนะครับตีเป็น3ตัวนี่อยู่ในนี้แล้วแล้วก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับข้อที่1ความฝันของพี่ก็คือพี่ฝันว่าหัวเราะทั้งคืนไม่หยุดเลยแบบอยู่ดีก็ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้หัวเราะทั้งคืนเลยนะฮะได้หรือยังครับ คือหัวเราะไม่หยุดอ่ะ ข้อที่2ครับเรายังไม่เฉลยพี่ฝันว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวชายสี่มาซื้อมา30 บาทแต่ไม่ได้กินทำหกซะงั้นอดเลยไม่กินเลยอ่ะขนาดในฝันยังอดเลยอ่ะมาถึงความฝันข้อที่3ของพี่พี่ฝันว่าสาวๆ Girls' Gen น่ะนั่งรถเมล์สาย76มาเยี่ยมบ้านที่แถวพระราม8นั่นแหละได้ยังได้ยังพอได้นะโอเคโอเคฝันอีกฝันว่าปวดท้องมากเลยนะอั้นไม่อยู่ตดออกมา2ข้อดิน คือตดอะมันดังหลายเสียงอะเข้าใจไหมต้องละต้องละ ต้องละบางคนนะดังอย่างนี้เลยนะเสียงตด นั่นแหละเก็บนั่งใต้ต้นไม้แอบหลับพี่ก็ฝันว่าใส่รองเท้าอยู่ดีๆหายซะงั้นงงเลยอ่ะคืองงอ่ะรองเท้าพี่เป็นคนแบบเท้าไม่ใหญ่มากอ่ะคือจะเอาทำไมอ่ะรองเท้าพี่คือแบบหายใครจะมาเอาอ่ะคิดดูดิน่าโมโหไหมน่าเบื่อเนาะ ความฝันที่แม่หมอทำนายแล้วเป็นเลขนี้5 5 5 5 5 5 5ครับออก5 4ตัวนะครับข้อที่2
4306
ทำไมถึงเป็น4306
ก็เป็นซื้อชายสี่
ชาย4ก็ตีเป็น4
แล้วซื้อมา30 บาทก็30
30
แล้วก็ทำหกก็เลขหก
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันแม่หมอว่าไงอ้าวถูก ปรบมือปรบมือฝันว่า Girls' Gen มาหาที่บ้านนั่งรถอะไรมานั่งรถเมล์สาย76มาเยี่ยมบ้านแถวพระราม8ตีเป็นอะไรอ่ะ
976กัน
ทำไมถึง9เอ้า
ก็เจนมี9 คนแล้วก็นั่งรถสาย76ที่สะพานพระราม8
เหมือนกันไหมเหมือนกันเหมือนกันไหมไม่เหมือนของเราเป็นยังไงอธิบายให้ฟังสิ
เจนใช่ไหมคะไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่คนก็เลยแต่ทายดูว่าอาจจะมี4
ครับ
คนค่ะแล้วก็ก็เหมือนกัน768
สาวสาว Girl Generation ทั้งหมดมี9คนสองคนนี้ถูกต้องค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามาไม่ครบเขามาไม่ครบ ข้อต่อไปนะครับตอบว่าอะไร
888
8 8 8 8 8 8 8 3ตัวนะทำไมถึง8อ่ะ
ก็
เราอ่ะ
828
เราอ่ะ
829
ทำไมถึงเป็น8 2 9
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็
8 8 2ใช่ไหม
ค่ะ882 ครั้งอะไรเงี้ย
2 9 2 9 9จะเป็น อย่างนี้เหรอเก๋ดีนะคนตดเสียง เป็นสไตล์การตดนะและคำตอบที่ถูกก็คือ8 8 2นั่นเองนะครับไม่มีใครถูกเลยข้อนี้โอเคข้อสุดท้าย ถ่ายว่าอะไร
200
2สุดท้ายมันถึงเป็น2 0 0
ก็รองเท้าคู่หนึ่งมีสองข้าง
0 0คือ
ก็หาย
หายก็คือ0โอ้โหอันนี้ตีเป็นเรื่องเป็นราวซื้อจริงๆเลยนะจ๊ะอันนี้แหละครับผม
628
เราอะ
812
และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้แม่หมอรองเท้าผมเนี่ยเบอร์40นะมันหายไปคือ0 0หายก็เป็น4 0 0ใครถูกบ้างมีไหมไม่มี เรามาสรุปผลคะแนนกับน้องๆกันเลยนะครับอ้าวชูกันหน่อยเร็วใครได้คะแนนเท่าไหร่นี่ สองคนนี้ได้เท่ากันนะครับ3คะแนนนะครับแต่คนนี้ได้1คะแนนสองคนนี้คือเก่งเรื่องทำนายความฝันแล้วล่ะวันนี้เราจะมีรางวัลให้กับผู้ที่ทำนายไม่ถูกบ้างรับไปเลยจากหนังสือทำนายฝันนะครับเก็บไปให้เพื่อนหน่อยเลย เบิกตาโพลง ยิ้มเห็นฟัน เซ็กซี่เซ็กซี่